ใครกัดที่นอน ฮะ ใครกัดที่นอน ดื้อใช่ไหม ไม่ต้องมาบีบน้ำตา ไม่ต้องมาร้องไห้เลย กัดทำไมที่นอนเนี่ย กัดทำไมที่นอน ดื้อใช่ไหม ดื้อไหม ผิดไหม รู้เรื่องไหม ตีได้ไหม ตีได้ไหม ดื้อต้องตีใช่ไหม ต้องโดนตีนะ กัดไม่รู้เรื่องเลย กัดที่นอนขาดเลยเนี่ย ที่นอนขาดเลยเนี่ย กัดที่นอนขาดอะทำได้ไง จะร้องทำไมแม่ยังไม่ได้ตีเลย ตีไหม เอาไหม ตีไหม โอ้ไม่ตีไม่ตีไม่ตีแล้ว ไม่ตีเนาะ ไม่ตีเนาะ